อ่านี่นะครับผมเจ้าโตโก้ก็มาต้อนรับเรา นี่อยู่ใกล้มากเลย อ้าวไปแล้ว ตูดอุ้ย เกือบ โอเคนะครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่มาถ่าย vlog หรือว่า vlog กันนะครับผมที่ภูเทียนรีสอร์ทจังหวัดเชียงรายหรือว่าบ้านลาลิสากันนะฮะตอนนี้คือเรามายูนเออมายูนอยู่ทุย มาอยู่ตรงหน้ากรงของสิงโตขาวกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่านะฮะพยายามแบบดูให้ใกล้ที่สุดนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะอันนี้นะครับผมน้องๆฮะก็เป็นอ่าสิงโตขาวนะครับ ไม่ใช่สิงโตเผือกนะน้องๆครับนี่นี่พี่พยายามแบบถ่ายให้ใกล้ที่สุดละไอหาวาเลยโอ้โห <laughs> จะเป็นคู่ผู้เมียนะครับน้องๆแล้วก็อ่านี้อ่ะพี่เล่นกับมันตั้งแต่มันมาอยู่ที่ไทยใหม่ๆแล้วแหละ นะครับ น่ารักมาก นี่ชื่อตัวผู้ชื่อตะโก้นะครับผมแล้วก็ตัวมีเนี่ยชื่อลำดวนนะฮะ การที่เราจะเลี้ยงสิงโตขาวได้นะครับผมไม่ใช่มีตังค์แล้วปุ๊บไปซื้อสิงโตมาเลี้ยงเลยนะครับผมน้องๆฮะคือเราจะต้องทำการขออนุญาตนะครับแล้วก็จะต้องจัดการเซตกรงเนี้ยเห็นไหมน้องๆฮะ เนี่ย ทำการจัดการกรงนะครับผมให้มันเรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถขออนุญาตในการเลี้ยงได้นะฮะ ซึ่งเรื่อง การขอก็ยุ่งยากหน่อยนึง นี่นะครับ สิงโตเดินมาหาเราแล้ว ก็ ก็ กรงจะต้องแบบรัดกุมนะครับผมน้องๆฮะอ่านี่นะครับผมเจ้าโตโก้ก็มาต้อนรับเรา นี่อยู่ใกล้มากเลย อ้าวไปแล้ว ตูดอุ้ย ตูดแล้ว ตูด ตูด ตูดอุ้ย เกือบไป สิงโตฉี่ใส่สัตว์ โอ้โหช็อตเด็ดเลย ไปแล้วมันฉี่ใส่เราแล้วมันก็ไปแล้ว นี่นะครับ ชมหน้าไอ้เจ้าฉี่ <laughs> คือแบบเมื่อกี้น้องๆมันหันตูดใส่เรานึกว่ามันจะหันตูดทำไมแล้วก็มันก็ฉี่ใส่เลยไม่รู้ภาพเมื่อกี้จะจับทันไหมนะ นะฮะ สิงโตก็เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผม จริงๆตอนนั้นมันอยู่ในไซเตสสองมั้งตอนนี้น่าจะขยับขึ้นเป็นไซเตสหนึ่งแล้วนะครับผม สำหรับสวนสัตว์หรือว่าเป็นสถานที่เฉพาะเท่านั้นถึงจะเลี้ยงได้นะฮะไม่ใช่ว่าน้องมีตังค์เหมือนที่พี่อาบอกข้างต้นเนาะว่าจะไปซื้อมาเลี้ยงก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะตอนนี้ก็คืออีกัวน่ากำลังมารับแสงนะฮะนี่ นี่อีกหนึ่งเนาะ อีกหนึ่งอีกสองตัวนี่นะครับน้องๆนี่นะฮะเขาก็มานอนรับแสงอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะอีกัวน่ารับแสงอยู่นะครับ อ้วนมากน้องๆ นี่ นอนแบบตุยนุยมากเลย ก็อีกัวน่านะครับผมก็อย่างที่เราเคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วแหละว่ามันกินพืชเป็นอาหารนะครับผมแล้วก็กินพวกผลไม้บ้างเสริมบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นพฤติกรรมธรรมดาแหละนะครับที่เขามานอนอาบแดด อ่าต่อไปนะครับผมน้องๆฮะเรามาดู อยู่ที่ไหนเอ่ย อันนี้น้องๆครับตอนนี้เราเจอกับเจ้าหมูจิ๋วหมูแคะนะครับที่ ตัวก็ <laughs> ไม่ได้แคะมากแต่ว่ามันน่ารักมากเลยน้องๆน้องๆโอ้ยนี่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  มันแบบว่าจิมิจามะมากเลยน้องๆสีชมพูสลับกับสีดำ นะฮะไอหมูไอหมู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  นี่ ผมจำชื่อสายสายพันธุ์มันไม่ได้นะน้องๆฮะ แต่ว่า มันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะตัวมันใหญ่ประมาณ มันก็ใหญ่แหละ <laughs> แต่มันน่ารักอ่ะดูสิ เนี่ยไอ้จิมิมากเลย อุดอุด อ่าอันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ นี่ อุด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 จมูกหมู อุดอุด อุดอุด <laughs> ไม่มีของกินแล้วก่อน นี่นะฮะก็เป็นไซส์ที่โตขึ้นมาหน่อย ไอ้นั่นก็ เงยหัวขึ้นมาแล้ว นี่ นี่นะครับนี่ก็เป็นไซส์โตอีก น่าจะไซส์พ่อแม่พันธุ์แล้วแหละนะครับอันนี้ นี่ก็กรงก็น่าจะล้างไปใหม่ๆแหละนะครับสะอาดอยู่นะ โอเคมากเลย อ่ะโอเคนะครับผมน้องๆฮะหมูจิวอยู่ข้างหลัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกรงตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม น้องๆครับตอนนี้เนี่ยพี่เจออีกแล้ว เจออีกัวน่าเยอะนะแต่กรงใหญ่มากเลยน้องๆครับนี่ โอ้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายไอ้เข้ให้ดูด้วยตอนนี้คือเรามาดูอีกัวน่ากันก่อนนี่ เห็นไหม นี่นะฮะ จะเป็น red อีกัวน่านะครับ อ่ะอันนี้จะเป็น red อีกัวน่านะครับ อยู่ตรงนี้สามตัว นะฮะ นี่ก็จะมีอ่าถาดอาหาร แล้วก็ ถาดน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะนี่นะครับผมน้องๆฮะเรามาเจอกับจระเข้เผือกกันนะฮะนี่ ดีนะไม่มีกรงเนี่ยไม่อย่างนั้นนี่โอ้โห ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยมาเที่ยวสวนสัตว์หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมที่มีสัตว์โชว์อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ตามอย่าเอามือเข้าไปแหย่ในรูของมันนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยอารมณ์ของสัตว์มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเขาก็มีคอกแล้วก็มีอ่าตะแกรงเหล็กอย่างเงี้ยนะครับผมเอาไว้กันสัตว์จะออกมาแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ย อยากจะเหลือเก้านิ้วน้องๆก็อาจจะเอานิ้วใส่เข้าไปได้นะครับนี่อันนี้ก็ขึ้นมาอาบแดดอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เผือกไอ้เข้เผือกนี่ สวยมากเลยนิ่งมากเลยน้องๆเหมือนกับของปลอมเลยอะครับ เห็นไหมนี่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 โอ้โหเจ๋งว่ะ เอาล่ะน้องๆครับผม <coughs> เรามาที่นี่นะครับผมภูเทียนรีสอร์ทหรือว่าบ้านลลิสาเนี่ย เราจะไม่ถ่ายอันนี้คือไม่ได้เลยนะครับผมเป็นไฮไลท์ของที่นี่คือเต่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า เต่ายักษ์ซูคาต้าหรือว่าเต่าอัลดราบ้านะครับที่พี่เคยถ่ายให้แล้วเนี่ย นะครับผมตอนที่แล้วมันอาจจะเป็นแบบ เชิงความรู้นะจริงๆแล้วใครดูคลิปนั้นนะพี่อยากให้ดูมากๆเลยนะฮะมีความรู้มากๆเลยแต่อันนี้เราจะมาแบบฟรีสไตล์นะฮะเป็นถ่ายกันเป็นแบบถ่าย vlog นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นคอก ของเต่าซูคาต้าทั้งหมดเลย มีอยู่จำนวนสองคอกหนึ่งกับ สองอยู่ตรงนู้นนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูคอกเต่าซูคาต้ากันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันนะฮะ อ่ะนี่นะครับผมน้องๆฮะ อันนี้ก็เป็น ในคอกของเจ้าเต่าซูคาต้ากันนะฮะนี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยน้องๆ คือแบบว่าโตกว่าไอ้มูมูกับมิมิอีกเยอะมากนะฮะ นี่ ไอ้ตัวนั้นเห็นเห็นคนก็เริ่มจะแบบว่าเข้ามาหาละ น่าจะแบบว่ามีของกินแล้วขอกินหน่อยไม่ได้นะฮะเราไม่ได้พกอะไรมาเลย นี่ก็อีกตัวหนึ่ง จริงๆที่นี่มีเต่าเยอะมากนู่น หลบอยู่ในบ้านตรงนู้นอีกก็มีเยอะนะครับผมน้องๆฮะ ถึงได้บอกนะครับผมน้องๆว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่แล้ว ไม่มาถ่ายรูปกับเต่าซูคาต้าหรือว่าไม่บันทึกภาพเต่าซูคาต้าหรือเต่าอาราบ้าเนี่ยคือคุณมาไม่ถึงนะน้องๆสุดยอดมาก นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลนี่มาแล้ว นี่นะครับ เต่าซูคาต้านะครับผมน้องๆจะสังเกตเห็นนะฮะว่า ข้างหน้าอ่าข้างหน้าเนี่ยที่มันเป็นขาของเขานะครับมันจะเป็นเกล็ดที่เป็นแบบขนาดใหญ่มากๆนะครับผมน้องๆฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปใกล้น้องๆเนี่ยอย่าเอานิ้วนะครับผมอย่างเงี้ยเข้าไปแหย่ที่หน้าของมันไม่ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะหุบหน้าเข้าไปอ่ะขอโทษนะเดี๋ยวต้องสาธิตให้ดูหน่อย เนี่ยเอาไม่ไม่หุบอ่ะหุบหน่อยหุบหน่อยสิแล้วเปลี่ยนตัวก็ได้วะ ตัวไหนดี อ่ะตัวนี้ เนี่ยนะฮะถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นนิ้วนะครับแล้วเราเอาเข้าไปจิ้มอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเขาหุบนะครับ ตรงเนี้ยมันจะหนีบที่นิ้ว นะครับแล้วก็นิ้วน้องอาจจะขาดได้เลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหม นะฮะอันนี้เป็นการสาธิตให้น้องๆดูนะครับผม ไม่ได้ทรมานสัตว์นะแต่ว่าเตือนน้องๆนะครับผมว่าอย่าทำอย่างนี้อย่าเอานิ้วเข้าไปจิ้มนะครับ ผมชอบคอกเต่าที่นี่มากนะฮะ พี่นะชอบมากเลยคอกเต่าที่นี่คือแบบน้องๆดูสิที่มันกว้างมากแล้วก็ มันอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับผม นะมันกว้างพอที่จะแบบให้หญ้าเกิดได้ตลอดนะครับ เนี่ยแล้วก็มันแบบว่ามันสะอาดนะ จริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นการหมักหมมอ่ะน้องๆถ้าว่ามันหมักหมมนะ ขี้เต่ามันจะไม่ได้มีแค่นี้นะครับอันนี้คือน่าจะขี้เต่าของวันนี้ ซึ่งเราใส่แพมเพิร์สให้เต่าไม่ได้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถ่ายที่ไหนมันมีขี้ของสัตว์อยู่เนี่ยมันก็คือเรื่องปกตินะแต่ที่นี่คือแบบมันมีน้อยมากนะครับผมมันไม่ได้มีเยอะนะเพราะฉะนั้นเขาดูแลจัดการดีมากๆนะครับผมพี่ชอบคอกเต่าที่นี่ที่สุดนะครับผมตั้งแต่ ไปดูสวนสัตว์ไหนๆมาเนี่ยนะครับผมพี่ว่าที่เนี่ย work ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เต่าที่นี่ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผม เนี่ยมีสปริงเกอร์ไว้ถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยนะฮะ เขาก็จะเปิดสปริงเกอร์ให้เนี่ย แล้วก็มีบ้านให้เต่าอยู่นะครับอยู่ตรงนู้น เนี่ย เนี่ยทั้งสองคอกเลยอันนี้ก็จะมีบ้านให้เต่าอยู่นะครับผม ซึ่งเป็นการจัดการระบบที่ ดีมากๆนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราไปดู คอกฝั่งตรงข้ามดีกว่านะฮะไม่รู้ว่าเขาจะให้ข้ามไปหรือเปล่าแต่พี่ก็จะปีนขึ้นไปละ ปีนยังไงวะปีนไม่ได้อ้วน หลังจากที่เราแบบว่าทุลักทุเลกันในการปีนคอกเข้ามานะฮะ ดูตัวนี้สิน้องๆครับมันบิ๊กเบิ้มมากเลย อุ้ย โอ้ตัวไปตัวเงาวะ นี่ เอ้ยอย่าใจเย็นๆนี่น้องๆโอ้มันใหญ่มาก เห็นไหม นี่มันใหญ่มากๆเลย ตายตายตายนี่นะครับผมน้องๆฮะเมื่อกี้นี้ คือเขาตกใจพี่อยู่ๆไปแบบลูบกระดองเขาเขาก็เลยหดหัวเข้าไปเลย นะฮะ คือมันใหญ่มากน้องๆตัวนี้เนี่ย เห็นไหมโอ้ย ใหญ่กว่าไอ้มู่ประมาณสี่เท่า ห้าหกเท่านั่นแหละน้องๆมันใหญ่มากอลังการจริงตัวนี้ อือหือ ใครบอกว่าซูคาต้าแบบไม่ได้ใหญ่มากนะฮะนี่ มาเจอไอ้นี่ มือพี่เนี่ยเห็นไหม มือพี่ไม่ใช่มือเล็กๆนะแต่แบบ อือหือเทียบไม่ได้กับ อย่างเงี้ยเอาว่าอย่างเงี้ย หนึ่งรอยกระดองนะครับผมน้องๆฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามือพี่อีก เดี๋ยวลองมาเทียบกับไอ้ตัวนี้ดู เนี่ย นะฮะเนี่ยหนึ่งรอยกระดอง อันนี้คือแบบมิดเลยอะนะฮะน้องๆแต่ว่า ไอ้ยักษ์นี่คือแบบมันไม่มิดเลยอะสุดยอดมากน้องๆอือหือ very good ไอ้มูจะโตอย่างนี้ไหมเนี่ย ก็โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเรามา ดูนะครับผมเต่าที่อยู่ในบ้านกันดีกว่านะฮะ นี่ นี่ก็คือบ้านเต่าของเขาโอ้โหเจ๋งนะ ก็เป็นการ slope ลงมานะครับ โอ้เสียงสิงโตร้อง โอ้โห โอ้ยน้องๆได้ยินเสียงสิงโตร้องนะฮะเมื่อกี้นี้ โอ้สุดยอด เดี๋ยวเรามาดูเต่ากันต่อนะฮะ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเต่า อ่าที่อยู่ข้างในบ้านนะครับ อืม เยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลย นี่นะครับ อ่ะต่อมานะครับผมน้องๆเมื่อกี้เนี่ยที่พี่ถ่ายครับ น้องๆจะเห็นว่ามันมีถังอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยนะฮะ นี่ พี่เดินมาดูเมื่อกี้นี้ละจริงๆแล้วมันเป็นถังไอ้นี่ นี่เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ นี่ นี่นะครับผม มันเป็นเต่าในตระกูลของเต่า snapping นะครับผม เหมือนตัวที่บ้านนะฮะอันนี้จะเป็น common snapping นะครับ อ้วนมากโอ้หางใหญ่มากเลยน้องๆ ก็จะเป็นเหมือนกับ อ่ากอซซี่กับกอซซ่านะครับผม ส่วนไอ้กอตจิก็มีนะแต่อยู่ไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยหาให้ดูอันนี้คือก็ไซส์โตแล้วแหละนะครับ จะเป็นอ่างไฟเบอร์ นะฮะนี่ เขาก็จะ มีหลังคาปิดเอาไว้กันแดดนะฮะ แล้วก็จะเป็นมุมอย่างเงี้ยที่มันเปิดเอาไว้ให้รับแดดนะฮะเออ ถ้าเกิดเขาร้อนเขาจะขลบเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดเขาต้องการแดดเขาก็จะเดินออกมาข้างนอกไอ้ข้างนอกนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่เอาละครับผมอันนี้ก็จะเป็น เต่าเอ่อ common snapping นะฮะ ก็หลบอยู่ในน้ำนะครับผมอันนี้คือพี่ไม่ได้ไปจับขึ้นมาให้น้องน้องดูเหมือนตัวที่บ้านนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ของพี่เนาะแล้วก็ตัวมันใหญ่มากนะฮะมันต้องมีคนช่วย ถ่ายคนนึงแล้วก็จับนะฮะ ก็คงไม่ไหวนะครับถ้าเกิดไซส์นี้ก็คงนิ้วขาดอะน้องๆอย่าไปเล่นมัวซั่วนะครับผม เจออะไรก็อย่าไปแหย่นะ ต่อไปนะครับผมน้องๆฮะเราดูเต่า ซูคาต้าหลายๆตัวไปละแบบบิ๊กเบิ้มมากก็มี เดี๋ยวเราจะไปดูเต่าอัลดราบ้ากันนะฮะ น้องๆครับ เออ เดี๋ยวเราไปดูอัลดราบ้ากันดีกว่านะครับอยู่ ตรงนู้นนะฮะ เอาละนะครับผมตอนนี้คือเรามาอยู่กับที่หน้าคอกเต่าอัลดราบ้านะ อันนี้คือเขาปิดคอกนะครับผมแล้วก็เขากั้นคอกเอาไว้นะฮะตอนนี้คือไม่มี staff นะครับพี่ก็เลยแบบว่าไม่เข้าไปดีกว่านะฮะถ่ายข้างนอกให้น้องๆดูดีกว่านะฮะ นี่ ตัวนี้ชื่อรวยๆนะครับผม เรารู้ได้ยังไงคือชื่อมันก็ติดอยู่ข้างหลังนี่แหละรวยๆนะฮะ นี่ก็เป็นเต่าอัลดราบ้า ตัวใหญ่มากนะฮะน้องๆอยู่ตรงหน้ากรงเลยสองตัว แล้วก็มีนก ที่คล้ายๆกับนกกระจอกเทศอยู่ด้วยนะฮะ โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่าคล้ายๆนะแต่ตัวอะไรไม่รู้แหละ สันนิษฐานได้ว่ามันก็สามารถอยู่ ร่วมกับสัตว์ตัวอื่นได้นะครับผมเอ๊ะมันจะจิกหรือเปล่าวะ ไม่เอานะน้อง นอนนอนไม่เอานะนอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายเว้ย นี่นะครับ ใครรู้คอมเมนต์นะพี่ไม่รู้ชื่อมันจริงๆ เนี่ย อันนี้ก็ไอ้รวยๆก็พยายามที่จะเปิดประตูกรงเอง นะฮะอ่ะนี่อัลดราบ้านะครับใหญ่มากนี่อันนี้ก็จะเป็นอัลดราบ้าไซส์เล็กนะครับก็ยังโตกว่าไอ้มี่อยู่นะ น่าจะประมาณราวแปดนิ้วน่าจะได้นะครับผมน้องๆฮะ ก็เนี่ยแหละครับมันกินง่ายกว่าซูคาต้า ด้วยนะครับผม นี่อันนี้คือเราก็มาถ่าย ลอด ช่องของไอ้นะ นะฮะอันนี้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งไอ้ว่าอีกสามเลยแหละน้องๆนี่ นี่นะฮะเขาจะมานอนหลบอย่างเงี้ยแหละนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมน้องๆฮะเต่านะครับผมระหว่างซูคาต้ากับอัลดราบ้าเนี่ยอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยต้องตอบตามที่ผมคิดนะ คืออัลดราบ้าเลี้ยงง่ายกว่าเยอะอยู่นะครับผมเยอะกว่าซูคาต้าเพราะว่า อัลดราบ้าโรคภัยมันไม่ค่อยมีเยอะจริงๆมันก็มีโรคตามภาษาสิ่งมีชีวิตแหละแต่มัน มันไม่ได้เป็นง่ายเหมือนซูคาต้าซูคาต้าโรคยอดฮิตคือโรคหวัดกับ อ่านิ่ว นะครับผม มันมีสารก่อก่อยูริกอะไรไม่รู้ในท้องมันนะครับผมแล้วก็มันก็จะขับออกมาถ้าเกิดว่ามันขับออกมาไม่ได้มันก็จะอุดตันนะฮะแล้วก็ตาย นะฮะประมาณนี้นะครับผมให้เข้าใจง่ายๆเราจะไม่ได้ลงลึกถึงหลักวิชาการมากนะฮะ ซึ่งแต่ว่า ทำไมเนี่ยเต่าซูคาต้านะครับถึง ได้รับความนิยมเลี้ยง นะครับผมมากกว่าเต่าอัลดราบ้าเพราะว่าในเรื่องของราคานะครับ สมมุติว่าสมมุตินะว่า อ่าซูคาต้าราคา หนึ่งพัน นะครับผมอัลดราบ้าจะราคา หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ น้องๆที่เริ่มเลี้ยงนะครับผมก็จะเริ่มเลี้ยงที่ซูคาต้าเพราะมันถูกกว่าถึงว่า มันจะเลี้ยงยากกว่านิดนึงก็ตามนะครับผมอ๋อแล้วก็ซูคาต้าเนี่ยมันต้องการแดดที่มากกว่าอัลดราบ้าด้วยนะ นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนึงนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับแต่ละตัวนะครับผมแล้วก็แต่ละพื้นที่นะ ส่วนอัลดราบ้าก็อยู่ชื้นได้นิดหน่อยนิดนึง ดีกว่าอัลดราบ้านะฮะแล้วก็แดดก็อาจจะใช้น้อยกว่าอัลดราบ้าหน่อยนึงนะครับผมแต่เรื่องของราคามันไม่หน่อยนะ นะฮะอย่างที่บอกนะครับผมสมมุติซูคาต้า สามพัน อัลดาบาสามหมื่นอย่างเงี้ยนะครับผมคนเลี้ยงเต่าเริ่มแรกก็อาจจะไม่มีทุนนะฮะ เอาละนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราก็ มาลาทริปนี้ทริป vlog กันนะครับผมที่หน้ากรงของเต่าอัลดราบ้ากันนะครับผมโอ้โหก็อย่างที่ว่านะมันไม่มี staff นะครับผมพี่ไม่อยากถือวิสาสะ มากกว่านี้ <laughs> เพราะว่าเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าหายไปตัวหนึ่งพี่ก็คงทำงานใช้ทั้งปีนะครับผมน้องๆฮะอ่ะ โอเคคลิปน่าจะเป็นอะไรนะครับผมอยากให้พี่ไปถ่าย vlog ที่ไหนก็แนะนำมาด้วยนะครับผมบ๊ายบาย